ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอบูธเผยการเมืองในรั้วผีทำเสริมทัพในทีมล่าช้านะโดยทางมาเซลบุชนะฮะอดีตหัวหน้าแมวมองของแมนเชสเตอร์ได้เปิดเผยนะว่าเรื่องการเมืองภายในสโมสรทำให้การดำเนินการเรื่องการเสริมทีมล่าช้าและสุดท้ายก็ชวดเป้าหมายที่ต้องการไปหลายรายโดยบูธเข้ามาทำงานกับทางปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบสี่ ฐานะนักวิเคราะห์คู่แข่งของทางบริฟันเก่าซึ่งต่อมาเจ้าตัวได้ขยับตำแหน่งเป็นหัวหน้าแมวมองก่อนที่จะแยกทางกับสโมสรไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และไปทำงานกับนิวคาสเซิลในปัจจุบันนี้โดยช่วงเวลาที่ทางฟันเกาคุมทีมได้มีเป้าหมายในการเสริมทีมหลายคนทั้งมัสฮุสเมนเซอร์คิโอ บรามอส อิคายกุนโดกัน ซาดิโอมาเน่ โชมัสมุนเรอร์ แกเรตเวล และก็แฮร์รี่เคน แต่เมื่อแจ้งเรื่องไปยังเบื้องบนนะว่าจะมีการดำเนินการและก็ให้คำตอบที่ช้าเกินไปทำให้นายใหญ่ชาวดัชนั้นเรียกแมนยูนั้นว่าเป็นการสโมสรเชิงพาณิชย์เมื่อปีที่แล้ว ผมสามารถเป็นผู้ร่วมงานในอุดมคติของเชนฮากได้ที่สโมสรในครั้งนี้แต่ทางแมนยูไม่ได้เป็นแค่สโมสรที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นสโมสรที่ยากมากด้วยบุชได้กล่าวกับทางอันเกมีนดันบรัชโดยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการเมืองและก็พาณิชย์นะการเลิกจ้างของผมเป็นการเลิกจ้างการเมืองกลุ่มชาวดัชมีอิทธิพลที่สโมสรเป็นอย่างมากไม่ใช่ทุกคนที่ชอบแบบนั้นผมวิจารณ์เรื่องภายในของทางแมนยูสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือความล่าช้ากับการตัดสินใจภายในเกี่ยวกับผู้เล่นที่นำสโมสรสโมสรชั้นนำอื่นๆในยุโรปตอนนี้มีนักเตะระดับท็อปที่ทีมแมวมองของเราเห็นมาแล้วในหน้านี้เราจำเป็นจะต้องทำให้แน่ใจนะว่าแมนยูจะทำข้อตกลงอย่างรวดเร็วสำหรับแข้งพรสวรรค์ประเภทนี้และจากนั้นคุณก็สามารถจะปล่อยพวกเขาพัฒนาไปได้อีกสักระยะหนึ่งในที่เนเธอร์แลนด์ได้สำหรับนักเตะสองคนที่บูธมองว่าควรจะมีทีมเข้ามาร่วมทีมก็คือสองนักเตะจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทั้งบัสไทเดริกและก็แฟรงกี้เดยองนั่นเองในเวลานี้งานผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงอดีตแข้งแนสตาร์แมนยูควรจะย้ายทีมเพื่ออนาคตของตนเองนะโดยกันที่ทางกราเบียลอักบันราฮอนนะฮะหัวอดีตหัวหอกของแอสตันวิลล่าซึ่งปัจจุบันนั้นรับบทเป็นกูรูออกมาแสดงความคิดเห็นนะว่าเจดอนซันโชปีกเจ้าของปัญหาของทางแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำเป็นจะต้องย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าเพื่อจะอนาคตของตนเองโดยนับตั้งแต่มีปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับทางอีริกเชนฮากโดยการนี้นายใหญ่แมนยูเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาซันโชก็โดนตัดชื่อออกจากทางทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยและก็ไม่ได้ลงสนามให้กับทางพลพรรคปีศาจแดงอีกเลย โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวอักวาลฮอนก็มองว่าซานโชจะเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ต้องอำลาแมนยูเพื่อจะหาโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากว่าอายุยังน้อยและก็เหลือระยะเวลาในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลอีกหลายปีซึ่งอดีตดาวยิงวิลล่าได้กล่าวเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะเขาต้องการจะเริ่มต้นใหม่เขาอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นไม่ใช่ยี่สิบแปดปีถ้าเป็นผมก็อาจจะลองย้ายไปเล่นในลีกอื่นดูผมไม่คิดว่าแมนยูจะไล่อริกเชนฮากออกและถ้าหากว่าซานโชไม่ขอโทษเขาก็ควรจะยั่งย้ายออกไปมากกว่าสำหรับทางซานโชนั้นย้ายจากทางบรูเซียดอร์ทมุนด์มาเล่นกับทางแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการทั้งหมด แปดสิบสอง เกมยิงเป็นทั้งสิ้น สิบสอง ประตูในขณะนี้ก็เป็นว่างานที่ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงแม็กไกวร์รับคำขอโทษสสกาน่าพูดพาดพิงนะ โดยการที่ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของทางแมนยูตอบรับคำขอโทษของอิกซักอาดองโก้นะฮะสสของกาน่าหลังมีการพาดพิงในระหว่างอภิปรายในสภาโดยปีที่แล้วทางอาดองโก้ทำงานได้กล่าวพาดพิงถึงเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษอยู่ระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจโดยเปรียบเทียบการบริหารที่ล้มเหลวไม่ต่างอะไรจากทางแม็กไกวร์ที่เล่นผิดพลาดบ่อยครั้งโดยอาดองโก้เปรียบเทียบกับทางมาฮาบูดูบาบูเมียรองประธานาธิบดีกับทางแม็กไกวร์ในช่วงเวลาที่ผลงานตกต่ำบอกว่ามีผู้เล่นแบบทางคุณในอังกฤษที่อังกฤษชื่อว่าแม็กไกวร์ที่เล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ในขณะนี้เขาเป็นตัวอันตรายที่สุดในแนวรับของแมนยูเขาเข้าสกัดใส่เพื่อนร่วมทีมแล้วก็แอสซิสต์ใส่กับคู่แข่งแม้ในตอนที่คู่แข่งทำประตูไม่ได้แม็กไกวร์ก็จะช่วยทำประตูให้อีกด้วยล่าสุดนั้นทางด้านอากองโก้นะฮะได้มีการขอโทษอดีตกัปตันทีมแมนยูโดยกล่าวเลยนะว่าถ้าคุณจำเป็นจำได้เมื่อช่วงปีที่แล้วผมเปรียบเทียบอย่างรวดเร็วระหว่างมาฮามูดูบาบูเมียกับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ตอนนี้ผมขอโทษแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยวันนี้แม็กไกวร์พลิกสถานการณ์กลับมาได้แล้วเขาเป็นนักเตะที่เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เขาทำประตูให้กับทางแมนยูไปแล้วส่วนด้านแม็กไกวร์เองก็โพสต์ขอข้อความพร้อมอิโมจิจับมือและก็หน้ายิ้มบอกว่ายอมรับคำขอโทษจากทางสสอิซักอาดองโกพบกับทางที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเร็ววันนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าเป็นการขอโทษขอโพยอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยครั้งหนึ่งเคยหยามหน้าแม็กไกวร์เอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้แมนยูสอดชั่วเตะ ยู ซี แอล นะหากจบอันดับต่ำกว่านีสโดยทางเซอร์จิมไรคลิฟที่เตรียมจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ของแมนยูโดยการซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรอการยืนยันในการซื้อขายอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้แต่การเข้ามาถือหุ้นของเซอร์จิมก็อาจจะกระทบกับโอกาสในการลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกของแมนยูด้วยเนื่องจากเซอร์จิมก็เป็นเจ้าของทีมนิชในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยเพราะตามกฎของยูฟ่านั้นไม่อนุญาตให้ทีมที่มีเจ้าของเดียวกันลงเตะในฟุตบอลยุโรปไปพร้อมกันนะ โดยสถานการณ์ในลีกเวลานี้แมนยูก็รั้งอันดับ หก ในพรีเมียร์ลีก ส่วนนิชนั้นรั้งรองจากฝูงลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งหากทั้งสองทีมคว้าโควต้าไปลุยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทั้งคู่ ทีมที่มีอันดับสูงกว่าจะได้ไปเตะเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น ส่วนอีกทีมจะถูกห้ามลงเตะในทั่วยุโรป แต่หากทั้งสองทีมจบอันดับเท่ากัน ปีศาจแดงจะได้ไปแข่งขัน เพราะลีกอังกฤษมีค่าสัมประสิทธิ์ยูฟ่าที่เหนือกว่าฝรั่งเศสอีกกรณีก็คือถ้านิชจบที่ สี่ ลีกเอิงได้ไปเตะเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกแล้วพลาดท่าแพ้หล่นมาถ้วยยูโรปาลีกก็จะทำให้แมนยูนั้นอดไปเตะยูโรปาลีกทันที หากทีมปีศาจแดงจบฤดูกาลด้วยอันดับโควต้าลุยยูโรปาลีกหรือคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเพราะถือว่าอันดับในลีกต่ำกว่านิชในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนดีนะฮะดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางอ่า เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเทคโอเวอร์แมนยูได้จริง แบบที่เขาบอก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเขาก็ต้องเลือกแล้วระหว่างทีมอยู่ที่อ่านิชของเขาอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกับแมนยูว่าจะทีมไหนเข้าไปแข่งขันในศึก ยู ซี แอล ในครั้งนี้ดีก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับแฟนผีเผยเสียดายเผยดีลลับแมนยูเกือบจะคว้าดาวซัลโวบอลโลกร่วมทัพมกราคมที่ผ่านมาโดยแมนยูเองเคยพยายามจะคว้าตัวแข้งดีกรีดาวซัลโวฟุตบอลโลกเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยงานนี้ทางคริสเตียนฟ็อกนะฮะนักข่าวคนดังสายบาเยิร์นมิวนิกจากทางบิลสื่อชั้นนำของประเทศเยอรมนีรายงานข่าวนะว่าแมนยูเคยพยายามในการคว้าตัวโทมัสมุลเลอร์แข้งตำนานที่ขึ้นหิ้งของทัพเสือใต้เข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาโดยการที่ทางอีริกเชนฮากเป็นคนผลักดันที่จะเซ็นสัญญากับทางเจ้าของรางวัลรองเท้าทองคำฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ด้วยตนเองเนื่องจากตัวของเขาเชื่อว่าประสบการณ์ในการค้าแข้งอันโชกโชนนักเตะรายนี้จะมีประโยชน์ต่อทางทัพปีศาจแดงทางนี้กุนซือชาวดัชเคยเฉียดร่วมงานกับทางมุลเลอร์มาแล้วเพราะเคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมสำรองของบาเยิร์นมิวนิกโดยคริสเตียนฟ็อกเองยังเคยตั้งคำถามทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะว่าเชนฮากจะงัดแผนในการเสริมทัพนี้กลับมาอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือไม่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอนาคตของมุลเลอร์กับต้นสังกัดที่เขาค้าแข้งบอลตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบนั้นเริ่มมีความไม่แน่นอนแล้วเนื่องจากทางฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทตัวจริงให้กับทางทีมไปเพียงแค่ห้านัดเท่านั้นในทุกฤดูกาลนะนะผมเป็นว่างานนี้เกือบจะได้มาแล้วนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเผยตัดสินใจแมนยูได้เผยนะฮะชื่อสองแข้งเป้าหมายตัวแทนที่วารานหลังเตรียมจะย้ายทีมหนีในครั้งนี้โดยจะไปไหนก็ไปแมนยูได้เผยชื่อสองเป้าหมายที่จะมาแทนแทนที่ราฟาเอลวารานหลังสอบแววจะย้ายทีมหนีนะโดยงานนี้ทางสื่อจอมแฉสื่อของวงผู้ดีแมนยูสโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมองหาตัวแทนราฟาเอลวารานแล้วหลังจากที่ปราดอาประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด เตรียมจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า สถานการณ์ของวารานในวัย สามสิบ ปีแมนยูนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากตกไปเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่ ตำแหน่งกองหลังตัวกลางต่อจากทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็จอห์นนี่ อีแวน แม้ว่าลิซันโด มาร์ติเนสยังเจ็บข้อเท้าต้องพักยาวอยู่ก็ตามที ซึ่งก็มีข่าวออกมาเป็นระยะว่าเจ้าตัวนั้นไม่พอใจกับทางสถานการณ์ในทีมปีศาจแดงในครั้งนี้ขณะเดียวกันแมนยูก็พร้อมที่จะปล่อยวารานที่ยังเหลือสัญญาจนถึงปีมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ลดเพดานค่าเหนื่อยลง โดยได้รับชาวฝรั่งเศสได้ค่าจ้างสัปดาห์ละ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบห้าจุดสาม ล้านบาท มากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของปีศาจแดง โดยมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย และก็บาเยิร์นมิวนิก ขณะที่เจ้าตัวนั้นก็สนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งในกันโชเซเรียอาอิตาลีเช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ